เจ็บนะเจ็บหนักด้วย เจ็บหนักด้วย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  โดน เจ็บหนักด้วย มึนเมามึนเมาเจ็บหนักเจ็บอุ้ยมาดิน้องบังแท็ก บังแท็กมาดิน้องมาเจอกันหน่อยบังแท็ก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  บังแท็ก โอ้ใครแม่งแบบ
ละไอ้ทอมมี่แอตตาใช่ปะพี่ฝากไอ้นี่ละกันเองต่อของเองอะคนละชั่วโมงอะให้พี่ตาเดี๋ยวพี่จ่ายให้
ได้พี่ได้
โอเคน้อง
เอางี้น้องครับพี่ว่าน้องๆอ่ะน่าจะง่วง
ทำตัวดูถูกเงิน สามสิบบาท
ห้าทุ่มแล้วสำหรับเด็กน้อยที่เล่น Minecraft นะครับ
อยากให้รู้ว่าแม่หม่อมใช้บัตรสามสิบนะ
ไปนี่ดีกว่า ผมว่า สุขภาพร่างกายน้องจะได้แข็งแรงด้วยส่วนหนึ่ง อืม มันไม่ได้โดนยิงมันมันมันยิงไม่เข้าครับมันไม่ได้โดนยิงครับ คือมันเซิร์ฟมันเป็นอย่างนี้ครับ
ใครทำให้ป้าแหม่มท้องแล้ว เกิดเป็นมาลีหนึ่ง
อืม
ลุงตุ่นสอง ไอคิงสาม ไอหลุยสี่ นิก
นี่โกพ่อมึงอะ
ได้เงินมาเยอะแยะเสือกไม่อัปเดตพันธุกรรมสกปรกโสโครก
อือหือ จะเป็นเนเดอร์เอ็นละมาใครจะวัดกับกูมานี่ดิ เชี่ยต้องมีให้กูหน่อย ตัวตุ๊กตุ่นอยู่ไอ้ตัวตุ๊กตาอยู่ไหนวะ
อย่างมึงตรงนรกดีสุดปะเย็ดกระหรี่ไปทั่ว
ตาทองอยู่ไหน อ้าวไอ้ตัวตุ๊กตาอยู่ไหนหมดวะ
ฝากบอกพี่นัทให้เลิกแก้ผ้าหน่อยครับ น้องเห็นแล้วทนไม่ไหว เครื่องหมายสี่เหลี่ยม คนต้มท่อมบางแสนเครื่องหมาย
โอ้มึงก็บอกเองแท้ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยไอ้ถึงสองศูนย์เก้าอยู่ปะน้องพี่อยากลองของอะ
ขอตอบว่าอีสวยทำแม่หม่อมท้อง
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่อยู่สูง ยังไงก็ ขอลองดูสักที แต่ดำ ดำ แม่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  รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร
ไอตะเหวอ่ไรครับ พี่ชาย
เหวอพ่อมึงอะ เหวอน่วงขึ้นมาเลย ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ หรอก อุ้ยเจอโอ้ยมาเจอของดีมานี่มามาเป็นของพี่ได้ไหม โอ้ยเฮียเรือหายเฮีย ใครแม่งหิวปีกมึงไอ้เฮียดูดิ ปีกหายหมดเลยว่ะน้อง ไอ้หนึ่งสองศูนย์เก้ายังอยู่ปะพี่อยากลองของไว้ฮะ มีใครโหดบ้าง ไอ้เฮียอยากลองของว่ะไอ้เฮียเอ้ยมีใครอยากอยากลองว่ะไอ้เฮีย อยากเจ็บตัว อยากเจ็บนักๆเลยเนี่ยในลานประลองเนี่ย คนดูมีใครอยากเจ็บตัวไหม ฮะมีใครกล้าขึ้นจอไอ้ขึ้นอันนี้กับผมไหมขึ้นสังเวียนอะ ไอ้แท็กไอ้แท็กไอ้แท็ก แท็ก
ว่าไงครับพี่
มาลองกับพี่ดิ
ผมไม่มีหมวกอะพี่
เออก็ลองก็ได้ไม่เอาแค่เอาเล่นแค่เอาแค่โทเทมไม่ต้องเอาตายอ่ะเข้าใจไหม เล่นแค่โทเทมอ่ะเดี๋ยวพี่ให้คืนห้าร้อย ว่ามา เล่น เล่นไม่ต้องปาลูกตานะแล้วก็ไม่ต้องไม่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 เอาปีกนะโอเคป่ะ
ได้ได้
เอาวัดเชิงเอาวัดเชิงอ่ะ เอาเล่นแค่โทเทมมีโทเทมป่ะ
เอาเงินเก้าแสนห้าไปลงมวยวัน
โทเทมมีไหม
ไม่มีไม่มีพี่มาเลย
ดีกว่าตะ
มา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 กับพี่ไม่มีให้สองอัน เอาสองวินพอ วางมาหาพี่หน่อยดิน้อง น้องเลิฟ ไปพี่ให้อ่ะ ลูกกระต่ายนโพไม่ใช้ใช่ไหมใช่ป่ะ
ดีครับ น้องชายพี่
ไม่ต้องหรอกเนาะ
ไม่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 
เอาเชิญกัน น้องชายพี่เข้ามายังมีเงินไหมน่ะ มา
อ๋อพี่ให้ให้ผมเข้าไปไหนอ่ะ
มาเนี่ย เอาไอ้ที่ไอ้ที่มันตีลูกกระต่ายนโพไง
เดียนเดียน
เออดีเอ็มดีเอ็ม มายังน้อง แท็ก
เห็นไปแล้วพี่เอ้ยที่พี่ไป
กูไปหาโหลดแบบพวกมึงมาเบิ้งดีกว่าวะไอ้ที่ไอ้นั่นอ่ะอันนี้สองอันไอ้ที่มันเล่นแล้วมันอะไรวะที่มันเห็นเป็นภาพอีกภาพหนึ่งอ่ะ
ดิชัดแพ็กพี่ใช่ไหม
เออ ไอ้โหดๆเอายัง
เอาเลยพี่
อุ๊ยโดนสับไอ้เหี้ยเอ้ย โดนสับเด้โดนสับโดนสับโดนสับ แม่งเตะกูบนฟ้าเลยนะไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยยังน่ารำคาญเลยเหี้ย แต่มันก็ตีพี่ไม่ตายถูกป่ะถ้ามันเตะอย่างนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่พี่
ไม่น่าใส่เลย
ผมใส่ไอ้นี่รองเท้าพี่
ไม่มีหมวกใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่หมวกกากกางเกงก็กากผมยังไม่ได้อัพเลย
ว่าละไม่หมวกเก่งโดนโดนสองทีโดนขี้ ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
พี่ไม่ได้ลองกับผมไหมพี่แบบหน้าตีม
สดจะ อ่ะฮะ
ลอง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 ตีกับผมไหม
ไม่เอาเรียกไป
แป๊บแป๊บพี่เลือดยังไม่เต็มพี่
โอเค
Hi Mali I am Negro I am your father.
เอางี้พี่ขายหมวกกับหัวให้ไอ้กางเกงให้เอาไหม
เท่าไหร่พี่
ถามสายฟ้ามันไม่กี่พันหรอกอันมันออฟมาดีด้วย โอ้โหไอ้เหี้ย เจ็บนะเจ็บหนักด้วย เจ็บหนักด้วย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  โดน เจ็บหนักด้วย มึนเมามึนเมาเจ็บหนักเจ็บอุ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย มีดีนะมีเบาหยันนกไอ้เหี้ย มันของแก้กันเนาะไอ้ไอ้นี่ต้องเอาแบบกระโดดตกมาจากที่สูงไม่เป็นไรอะ แต่กูไม่ใส่นะไอ้ที่ที่มึงให้พี่อันนั้นอะ อุ้ย มาดิ มาดิบังแท็กมาดิน้องบังแท็ก บังแท็กมาดิน้องมาเจอกันหน่อยบังแท็ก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 
โอ้
บังแท็ก
แรกเลยเหรอพี่ของแรกเลยเหรอ
เฮียตาครับเซิร์ฟ
บังแท็ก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 
มีโอกาสเพิ่มพื้นที่ไหมครับเฮียพอดีคนในเซิร์ฟ
บังแท็ก บังแท็กไปไหนน้องบังแท็ก
หมอบเลยพี่หมอบเลย ของกากมากเลยพี่
เฮียตาคำมีโอกาสเปิดเซิร์ฟพื้นที่ให้มาดีไหมครับเซิร์ฟ
ไม่จริง พี่มาลีพี่มาลีผมให้อีกคนมาเล่นได้ไหม
อืมพี่ไม่
น้องน้องน้อยน้องน้องผมมันอยากลองเล่นแต่ว่าเอาของผมไปเล่นอ่ะ
ได้
ได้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 
แต่ตุ๊กตาไม่มีแล้วนะมีอันเดี๋ยวให้ตัวหนึ่งแล้วกันเอาวินเดียว
โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ เดี๋ยวผมให้มันเข้ามา เอ้ยเองเองเองมาบ้านเลยมาชุดก่อน อ๋อ
มึงซื้อต่อยฟ้าไหมล่ะบัง ฟ้ามีขายอยู่ ผมสนใจ ถอยฟ้าให้ คนไหนชื่ออินอินอินโนโฟเหรออินโนเฟอร์เหรอ
ไม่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 พี่น้องผมยังไม่ได้เข้าเลยเซิร์ฟมันเต็มเลย
แล้วนี่ใครอ่ะอินโนเฟอร์เนี่ย เขาคือใครอ่ะเนี่ย
เออทันทันทันจะเข้าได้ไงยศมันไอ้มันต้องรออีกอะ ไอ้เมฆไอ้เมฆไอ้เมฆเข้าเซิร์ฟมายังเมฆ
คือใครวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะพี่ น้องผมมันยังเข้าไม่ได้เลยต่อคิวอะไรไม่รู้
มันคือใครวะ ใช่ครับสายฟ้าก็ยังเข้าไม่ได้เลยครับ
เอฟ ซี ครับ พี่คิง
มันใส่ชุดเพชรมาไอ้ชุด ไอ้ วันวันนี้ พี่คิงพี่คิงอะไรครับน้องอันนี้พี่ตานะครับ มันใส่ชุดอะไรวะไหนดูดิ
อัดอะไอหมูอ้วน
มันใส่ชุดอะไรมา
ตบ ชุดเหล็กพี่ชุดเหล็กหรือเปล่า
โอ้ยเฮีย
โอ้โหวิ่งหนีด้วย
ไอ้ตาไอ้หมูอ้วน
โอ้ชุดเหล็ก ผมหาซื้อกางเกงเท่ก่อนแต่มาอัพเอา
เฮียอยากได้ที เอส กับดิสไว้คุยด้วยอะเฮียขอได้ไหมสำหรับเฮียคนนี้
ได้ครับได้ครับเฮียได้ครับจัดไปครับเฮีย ทักเฟซไปครับ เฮ้ยมันมีดาวตกได้ไงวะ ดาวตกอ๋อของกูไอ้เหี้ยดูดิ โอ้ยเหี้ย มายังแท็ก
น้องผมต่อคิวอยู่หรือว่าพี่จะเล่นกับผมก่อนแต่ว่าหมวกจะแตกแล้วนะพี่
มวยจะแตกก็ไม่ต้อง ของอยากตอนนี้อยากเจอแบบไอ้ตีตีหนึ่ง เมื่อวานนี้ที่ใครมาตบไอ้ดุยน้องพี่พี่อยากเจอตีนั้นอะ
อ๋อ อ๋อ ชุดพวกนั้นเขาขายให้พี่แล้วไม่ใช่หรอเขาไม่น่าจะมีแบบไม่ได้ขายพี่
มันก็มีอยู่ หายหน่วงละ ดาวตกไงครับ เวลอะไรกันแล้วน้อง
เก้าสิบสี่ครับพี่
เก้าสิบเอ็ดแล้วพี่
ขอมันหมานเด้อ เจอกันหนึ่งสองศูนย์เก้าหน่อยครับ หนึ่งสองศูนย์เก้าน้องมันมีของหรือยังอ่ะต้องถามอย่างนี้ดีกว่า โอ้มีคนรับหมวกกับรองเท้าให้ราคาดี โหดจัด
โอ้ย
เฮียเมื่อไหร่จะรับเฟซหนูวันนั้น
พี่ตาพี่คนนี้รับถูกมาก เขาจะมาซื้อรองเท้า
รับอะไรนะ
เฮียทักเพื่อนหนูในเฟซเพื่อนหนูบอกเฮีย
รับ ถูกมากเลยคนชื่อเติ้ลอ่ะเขามันจะมาซื้อ
ถูกเหรอ
น่ากลัว
ใช่เขาจะมาซื้อรองเท้าผมสามร้อยเอง
เอางี้ มึงให้มันเป็นพันหนึ่งเลยก็ได้นะ แล้วก็บอกว่าเปิดให้ดูหน่อยดิพันหนึ่งกันได้หรือเปล่า
นั่นดิ ผมก็เลยไม่ขายแต่เขามาขายผมแค่กางเกงสามพัน
อ๋อ
รับซื้อสามร้อยขายสามพัน